สวัสดีครับ ก็ วันนี้ อยากจะทำคลิป สาธิต หาน้ำจากต้นไผ่ เดี๋ยว ลองไปดูกันครับ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วแต่ไม่ ได้ใช้ต้นไผ่ ต้นใหญ่แบบนี้นะครับใช้ต้นไผ่น้อยๆทดลองก่อน ว่า มันมีน้ำจริงหรือไม่มีน้ำมากแค่ไหน ใช้สำหรับต้นเล็กๆแบบนี้ ได้ทำการโน้มแล้วก็ถ่วงด้วยหินไว้ กลางคืนช่วงตี 2หรือตี 3ก็จะมาตัดปลาย แล้วก็ใช้ขวด ใส่ เตรียมขวดไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับ ตี 3ก็จะ มาตัด ไผ่ แล้วก็ทำเอาขวด ใส่ ใต้ของต้นไผ่ เดี๋ยว ไปดูกันครับ วิธีเดี๋ยวกลางคืนก็จะมา ตัดต้นไผ่แล้วก็ใส่ สวมด้วยขวด ดูปริมาณน้ำว่าแค่ไหนเป็นการทดลองนะครับทดสอบดู สังเกตยอดไผ่ มีหยดน้ำ ออก ดูการคายน้ำ หยดน้ำยอด ปลายใบไผ่ดูนะฮะ น้ำออก ยังไม่ได้ มาตัดเพื่อจะสังเกตดูน้ำ นอนยาวเลยไม่ได้ มาทำ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ครับ มาทำ